the smaller you become.
ออกวิ่ง ออ กวิ่งออก
Our turret has been
เฮ้ยชิดแล้ว
รอดไหมรอดไหม
destroyed.
ไม่รอดไม่น่ารอด
ไม่รอดเรายอม
โอ้โห ไม่ทันแปลงร่างไม่ทัน
Would you like to have a drink with me?
Request backup.
Let's see who has the last laugh.
Enemy godlike.
My magic
โอเค เน็ตผม
is
มันไปแล้ว อะ
out of control.
เน็ตผมมันนิ่งไปแล้ว
Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Enemy double kill. Our turret has been destroyed. Enemy triple kill. You have slain an enemy.
Lightning? Launch control!
An enemy has been slain.
My magic
You have been slain.
is out of control.
Our turret has been destroyed. Launch attack!
ผมล็อก
An enemy has been slain. Initiate retreat. Initiate retreat. Okay.
Lightning? Strike!
Initiate retreat. An ally has slain Lord. Initiate retreat. An enemy has been slain.
The more your fear grows, the smaller you become.
Enemy legendary.
Would you like to have a drink with me?
Launch attack!
Lightning strike!
And launch attack! Enemy legendary!
My magic
เออ
is out of control.
แบนแม่งตัวตลกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ชายกลับมาแล้วพี่ชายใหญ่
ฮัลโหลน้อง
บอกกี้ห้อง
แบนฮารี
ฮารี ฮารี
ตลอดการ
ฮารีฮารี
พี่ชายไปไหนมา
เน็ตมันหลุด
โอ้ยคุณทอ
Your team destroyed a turret.
ทันไม่ทัน
พี่มาทำไมอ่ะเมื่อกี้
I know who I am,
300แล้ว
and you will soon know as well.
เฮ้ยชิป
เฮ้ย
แย่พี่ชายแย่อันนี้ นี้แย่อันนี้แย่อันนี้แย่
อย่าทำฉันดูแย่
อันนี้แย่อันนี้แย่ อันนี้
เฮ้ยผมไปแล้วนะพี่ผมไม่อยู่แล้วดูทรงอ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะตาย ดูดเลือดไม่ได้
เอ้ยดักเลย
Give
เดี๋ยวผมไปดักเลยครับ
มันตัดเลือด
life to magic, not magic to life.
โอ้ว่าอยู่ทำไมไม่มี damage โอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมไม่มี damage
Lightning?
แทงล้วนเนี่ยเซตนี้
เฮ้ยอ้าวเป็นงั้นไป
ใครเห็นฮาเล่บ้างครับ ตอนนี้เสี่ยวฮาเล่จัด
ตัวมันเกรียนเกิน
นี้ หมดง่าย สะท้อน damage เออว่านี้กลับจะออกสะท้อน damage แล้วผมไม่ต้องไปล่าไปล่างสายฟ้า
หมดด้วย
ลากมาลากมาลากมาลาก
โอ้
มาลาก
โอ้มันเดินไม่ทะลุอ่ะ
ลากมามี passive อยู่
Let's see who has the last laugh.
ไม่ไหวพี่ดู support มันอยู่มา ไม่งั้นเลือดมันเด้งนะ
ผมว่าได้
Lightning?
ไม่น่าดี
เฮ้ยพวกมันตีหลอดไหม ตรงนี้เอาหลอดตัว
สตัน เนี่ยไอ้ขาไอ้ลากก็กัดตันไอ้ เว็กซันก็สตันโดนสตันทุก ตัวเลย
I know who I am,
เอ็กบ็อกก็สตัน
and you will soon
โอ
โอ้
้
know as
โหเชี่ยทำอะไรวะนั่นอ่ะ ลุมสกรรมรอดอ่ะ
มันเอา
Would you like lightning?
ไม่ใครอะ
ผมตายอีกแล้ว
ผมเกลียดนี่ว่ะผมเกลียด ไอ
Magic
Xbox กับไคล่า
Superb damage!
เอาป้อมมันเอาป้อมมันเอาป้อมมันเอาป้อมป้อมเรียบร้อยมันไปหาแล้ว เฮ้ยทันผมว่า
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain.
Superb tanking!
Initiate retreat.
นั่นแหละน้อง
Shut down.
ถือว่าทำดี
Killing spree. Launch attack. Launch attack.
Lightning?
Ally has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain.
ไปใจหาระบี
ได้ได้ได้ บล็อกนิดเดียว
ตายไหม
Initiate retreat.
บอก
มึงมาเหรอเลยอ่ะ
บอก
Compromise
ตุ๊ก
is failure.
ตุ๊ก น็อกหนึ่ง
Double kill.
ตุ๊กน็อกสอง
ไว้เดี๋ยวบล็อก สองเดี๋ยวฮาร์รี่เกิดไม่น่าเล่นนะฮาร์รี่เกิด
หมายเราฮาเล่เกิดไปดิครับรออะไรอ่ะ อายาบูสเอ้ยฮานาบิแอยา
Give life to magic,
ฮานาบีซันโจ
not magic to life.
ตอนนี้ผมเกิดแล้วนะ
ฮานาบีซันโจ
มาเดียวสยายหิน
ฮานาบีซันโจ ฮายาบุสะซันโจ
อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวน้ำเมือก
ผมว่ามันหลบได้ปะ
ช่วย
<laughs>
To change the world, start by changing yourself. Let's see who has the last laugh.
ผมเดินเดินเดินได้อะ ผมไม่กลัวฮาร์
คุณเป็นเหล็กก้อนเหล็กเดินได้อะตอนนี้
Initiate retreat.
อยู่บนหมดใช่ไหม
What limits you is not magic itself, but the way you use it.
ได้เวลาเฮียนป้อม
Your team destroyed a turret.
เห็นไหม หายเลยหมัดเดียวสยามก่อน
Attack the Lord.
อู้
I know who I am, and you will soon know as well. Lightning?
คลิป
อ้าวโดนบ้างอารี
โป้ง
เฮ้ย
โป้ง เฮ้ยเฮ้ยไม่กันป้อมแตกนะ
มันไล่ผมหมดเลย
ดูนะดูนะดูนะเมย์ผม
มันไล่ผมสามตัว
โป้ง
My magic
โป้ง
โอเคโอเคสวยน้อง
control.
บุ้ม โคตรแรงไอ้ดับอะ ถ้าฟาร์มดีๆก็เกิดได้ เป็นไงไอ้ดับผมตึงเปล่า
สุดยอดเลยน้อง
ขออย่าผมไปผมดูป่าแล้วไม่มีคุณภาพกี่คนอะ ไม่ ไม่ได้เปลี่ยนเลน
เดี๋ยวผมจะ ที่แบบน่าจะหนาสุดในเกมแล้ว ตัวที่
ตัวไหน ตัวไหนตัวไหน
ตัวแบบ ตัวนี้น่าจะหนาสุดในเกมที่ผมคิดออกผมว่ามันหนาสุดในเกมที่
โอ้ยร้านง่ายแล้ว
Your team is banning.
ผมไม่บอกด้วยตัวอะไรผมคิดว่ามันไอ้ไม่
ยูเรนัสอ่ะ
ผมไม่บอก มันเอาไว้เล่นกับพวกตัวรวบ
ผมเดา
มันเอาไว้เล่นกับพวก
ผมเดา
ตัวรวบเอาไว้เล่นกับตัวรวบ จึง อะไร
Please ban a hero. Team is picking.
รวบเลยคราวเนี้ย ไอออฟซิเดียมีหายอะ
สามารถดูประวัติผมได้ครับ
The enemy is picking.
อ๋อแต่เกี่ยวแต่งพี่มาแล้วจ้า สลับเลนกันไหมพ่อหนุ่ม โอ้ยจุลงว่ะ
เนาะ
พี่เล่น พี่เล่นพี่เล่นพี่มีออโรราพี่ตัวนี้อ่ะ
Please pick a hero.
ไม่มีเลย
หรือว่าฟ้าชาก็ได้พี่
นี่ไงน้องตัวนี้
อ่ะ มันรวมอ่ะ จ่อยเลยเหรอ
จอยกลาง
โอ้โหเอาฮันโซ
โอ้โหจ่อยเลย
จูลงว่ะ มันจะเอาฮันโซมางัดกับจู
คอมโบ
The enemy is picking.
อันนี้คือคอมโบน้อง
เรามีล้างซีซีครับ
Welcome to Mobile Legends!
ว่าเน็ตผมหลุดดิสอีกแล้ว
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
หรือ ไม่
Smash them!
ใช่แล้วล่ะ
All troops deployed!
The weather's looking
แต่ผมจ่ายเน็ตไปแล้วนะเว้ย
flashy.
เกิดอะไรขึ้น
Sometimes curiosity feeds the cat.
มันต้องใช้ต่อเนื่องโอ้แป๊บเดียวมันหมดไวเกิน
Da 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 ha!
Launch attack!
I could use some cupcakes now.
First blood! Double kill!
เฮ้ยผมโดนตัดไอ้นี่แล้วอะตัดกลางไปแล้ว
Initiate retreat!
I never miss a beat.
Ally has been slain.
Epic outplay.
Ha, not a cake, but just as good.
เอาเฮ้ย เน็ตผม เข้า Discord ไม่ได้มันเป็นอย่างนี้อะแม่งเอ้ย
Chop chop, let's go. Love makes a family. I will always remember that.
เฮ้ยสอง wave เลยเหรอ
Initiate retreat!
โอ้โหห่วย
I'm the bearer of the Leonan's future and joy.
ผมเรื่องไม่สี่โอ้โหเน็ต
Wanna dance?
The enemy has slain the turtle.
Enemy invading jungle.
Lightning flash incoming!
มันไม่ตาย โอ้ชิบหายแล้ว
You have been slain.
ผมกด skill ไม่ได้
I'm not done yet! Never gonna stop here!
ตายตายตายอะไรบ้าง
Launch control.
โอ้ชิบ หายแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย
An enemy has been slain.
ไม่มีตังค์แล้วเว้
I have always been the naughty one, but at least it's fun.
ย ขโมยแม่ง มันตีให้ด้วย
Tapping your foot now? A blessed Leonin will be the blessing upon Leonins. Annoy the kitty, and you get a tiger. Lightning flash incoming!
You have been slain.
ผิดพลาดทางเทคนิคว่ะ
The beat is up!
The enemy has slain the turtle.
I am the
ไม่นะ Holy shit
Request backup.
Understood.
I, Joy, am no longer afraid.
Ally has been slain. You have been slain.
โอ้
I'm not done yet!
ไอเชี่ยชีวิตอยู่ในยุคตกต่ำว่ะชีวิตผมอยู่ในแบบวินาทีตกต่ำอ่ะ
The beat is up!
An enemy has been slain.
นี่ไง ไม่ได้
I have always been the naughty one,
เอ้า ผมเข้าดิสตัวเองไม่ ได
but at least it's fun.
้
An enemy has been slain.
That's it?
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
They will soon learn the short-tailed Leonin isn't as cute as it seems. Lightning flash incoming!
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain.
ซีปิดหลัง ป้อมปีไอเชี่ยป้อมคือ เริ่มละ
Killing.
เริ่มแบบ หงิดอะหงิดหงุดอะ
Our turret has been destroyed.
คือเน็ตผมก็กาก แล้วผมก็เล่นกาก
Never gonna stop here.
และดิสหัวเข้าไม่ได้ เจริญ เจริญเจริญนะ
I, Joy, am no longer a stray.
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
Solo kill.
I am the Flash.
Enemy battle spell on CD.
Annoy the kitty, and you get a tiger.
The enemy has slain the turtle.
I'm the bearer of the blessing, the custodian of all Leonin's future and joy.
เฮ้ยอโปหายตัว เนี่ย
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Enemy rampage.
Solo kill.
An enemy has been
โอ้ยอย่ามายุ่งกับกู
Our turret is under attack.
โอ้โห
I'm not done yet!
ผมว่าผมไม่ต้องพัก ไปต่อแต่ถ้าไปต่อได้นี่
Our turret has been destroyed.
ถ้าเล่นตัวอื่นถ้าเล่นตัวดีๆ
Shut down.
เพราะฉะนั้นฮาน่าจะเล่นตัวดีๆละ
Never gonna stop here!
เราจะแบบตั้งใจละ
Enemy unstoppable.
ว่าผมจะเข้าได้หรือไม่
A blessed Leonin will be the blessing upon
โอเคเข้าไม่ ได้
Killing spree.
Leonin. Love makes a family.
Your team destroyed a turret.
I will always remember that.
กดอันติไปแล้ว
ถอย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 
พี่นิวหลุดบ่อย
ฮัลโหลฮัลโหลน้อง
แย่แล้วพี่นิว
คนอยู่แทงเลย
Joy.
พี่นิวหลุดบ่อยจัด พี่เราอ่ะพี่
ไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิวเลย
แน่นอน
ไหวชิวไหวชิวน้อง
ระวังทีมเขาไปเติม
มันไม่กล้าสู้ผม ยังไม่เห็นผลงานเลยผลน้อยมาก
ไหวชิวไหว
แล้วนะผมเล่นปะ
Ta-da-ha!
Solo kill.
I could use some cupcakes.
Initiate retreat.
Lightning flash incoming!
Double kill. Ally has slain Lord. Triple kill.
เฮ้ยซีซี่สวยค่าสาม
You
เฮ้ยจบได้จบได้จบได้
เนี่ย carry เราเกิดแล้ว carry
cuddle, right?
Launch attack.
ผมว่าจบไม่ได้ไอ้นี่เกิดซี่มันเกิดทัน10
จบจบเติม
วิมัน
Request backup.
Understood.
I have always been the naughty one,
เหมือนไม่ ต้องแย่อะ
but I am the black.
ต้องอยู่กับหลอดที่สุดเลย
ตัวเองที่
A blessed Leonin will be the blessing upon Leonin.
เล่นอาคายใส่คน อื่น 100 ตา
เบียร์เกิดแล้วหวานเจี๊ยบ
ออฟซิเดียน่าเล่นนะ
Quick, let's get moving!
Initiate retreat.
โหมันเห็นจุด ละ
They will soon learn this short-tailed Leonin isn't as cute as it seems. Sometimes
Your team destroyed a turret.
curiosity feeds the cat.
Initiate retreat.
An ally has been slain. Enemy double kill.
อืม
สวยลือสวย
ตีป้อม
สวยสวย
ตี เนี่ย
สวย
ฮันโซไม่ตี
พี่เลยพี่พี่เมตีใส่เลยพี่ชุบหนึ่งสอง
ฮันโซ
Lightning sparks
สาม
ไม่ตี
incoming!
สวยเลยน้องสวยอันนี้สวยอันนี้สวยเลย ทำไว้หมดแล้ว ทำไว้หมดแล้วทำไว้หมดแล้ว
เอาดิโอ้อีซี
ฮันโซไม่ยอมตีป้อมอ่ะ
โอ้ผมทำไว้หมดแล้วอันเนี้ย
ป้อมอ่ะ
Our turret is
โอเค
มันเล่นอย่างเดียวอะมันไม่ยอมตีป้อม
อะไรวะ
Double kill.
I sorry I not speak English
โอเค โอเค จอย
ผมทำไว้
อะไรนะ
หมดแล้ว แค่นั้นน้อง
Never gonna stop here!
ทำไว้หมดแล้ว
นี่ไม่นานของมึง
แค่ฮันโซมันไม่ตีป้อมอะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่มึงไปชิว
ไม่ตี
อาโป
The custodian of all Leonen's future and joy.
ฮัลโหลฮัลโหลผมยัง อยู่หรือ ไม่
Never miss a beat.
โอเคผมน่าจะหลุดไปแล้ว
An enemy has been slain.
Superb tanking!
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับ
I could use some cupcakes now.
เดี๋ยวผมไล่ให้ผมกับเฟสลินจะไล่ศัตรูออก ไปเอง
I am the Flash.
ป่าเราไม่ออกเจ็บ
อีเม
ผมไม่ได้ผมไม่ได้
อีซีมหาศาลที่เก็บไว้แต่โอ้ยมันติด ไปเจ้าต่อ
Slayer! Superb tanking!
ยืนแป๊บ
Up, let's go.
เดียว
Da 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 ha!
Launch attack!
Understood.
รวมแล้วผมจะพุ่งไปรวมอ่ะ ภาพในหัวผมมัน
ผมถอยเลย
Your team destroyed a turret.
I'm not done yet.
ผมทำไปแล้ว
โอ้โหมีเยอะ
ผมว่าถอยได้แล้วครับ เอาป้อมไว้ก่อน
ผมทำไว้หมดแล้ว
ผมมีพริกเฉยๆนะ
Killing spree! An enemy has
มียายิงหมด คือผมทำไว้หมดแล้วน้อง
Your team destroyed a turret. Victory!
เดี๋ยวผมไป
ผมขอเล่นป่านะ
พี่ชายผมไปก่อน
ขอเปลี่ยนเลนก่อนจะเล่นป่า
เหลือสองเดี๋ยวผมไปก่อน
มาครับ เฮ้ย4 โมงแล้วผม
เจอกันครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนบนโลกวะ ไม่เชื่อผมว่าผมต้องน่าต้องไปละ
When you're weary and worn, just picture an oasis in front of you.
คือเน็ตผมมันอะไร เนี่ย แล้วผมเข้าไปออก Discord ไม่ได้ ผมลง stream นะบ๊ายบายครับผม อ้าวอะไร
Together with Belerick and Florin, we'll turn these dunes into a flourishing oasis.